อ้าวพอเอง เราบ่วงเราอะไรเสร็จแล้วเนาะก็มาลนไฟ ลนให้พี่น้องดูอ่ะ ลนไฟ เพื่ออะไรกันมอด แล้วก็เพื่อให้มันแข็งให้มันแข็งแรง กันมอดกันเลย อ่ะ นี่เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ เนี่ย จะเห็นไหมเด้อเก๋ หน้าตาก็จะออกมาเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะพาไปมัดบ่วง มัด เตรียมบ่วงเตรียมอะไรมาแล้วเดี๋ยวจะพามัดบ่วงเนาะ อ่ะทีนี้ ก็จะมา มัดอะไรเอ้ยทีนี้ เตรียมของเตรียมอุปกรณ์มานี่ ลวด ลวดดักหนู นี่ จะเก็บไม่ได้เด้อเก็บเอ้ยนี่ อ่า ที่ทำบ่วงลวดดักหนู อย่างงี้ตัดเลยครับตัดเลยเด้อนี่ มันจะมีตรงนี้อยู่นี่นี่ให้ตัดนี่เลย ใช้ครีมเองนี่ตัดเลย ตัดครึ่งเลยครับ นี่ตัดเลย ตัดออกเลย ทำง่ายๆครับบ่วงลวด บ่วงลวดดักหนู นี่ พอตัดเสร็จแล้วพับเข้ามาหากันนี่ เพื่อที่จะให้มันได้สองอันนี่แล้วก็จับให้มันเท่ากันอย่างเงี้ย อ่านี่ได้เท่ากันแล้วเนาะนี่ อ่าแล้วก็ตัดตรงนี้อีกทีนึงทีนี้ ตัดเลยครับ ง่ายๆบ่วงลวดดักหนู อ่าโอเค ก็ตัดได้แล้วสองอันนี่ ก็มาทำ วันนี้จะบอกหมดเลยบอกวิธีทำหมดเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกขั้นตอนนี้เลย อ่า เนี่ย ได้ลวดมา ทำยังไง หมวดหัวครับ นี่ ใช้ขันบ่วงนี่แหละครับทำเหลี่ยมนี่ต้องตูดมันนี่ต้องตูดที่คมไว้นี่ ตะหมวด นี่จับ นี่ครับหมุน ใช้ครีมก็ได้ครับ นี่ หมุน ง่ายๆอ่าแต่ผมถนัดใช้มือเนาะนี่ใช้มือจับเลยหมุน อ่าไม่รู้พี่น้องจะเห็นไหมเนี่ยเด้อ อ่าเนี่ยก็จะได้มา ในลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เนี่ย ลักษณะเป็นนี่ ลักษณะเป็นนี่ แล้วเราก็ สอดเข้าไปครับสอดปุ๊บ นี่ก็จะได้บนบ่วงอย่างเงี้ย อ่า แล้วทำไงต่อ อ่ามาดูกัน เนี่ยคันบ่วงที่เราเตรียมไว้เนี่ย อ่า วิธียักษ์ของผมต้องง่ายๆเด้อนี่เลยเอานี่เลยเด้อ นี่คลึงคลึงเอานี่ หมุน อ่าอ่าหมุน เนี่ยมันก็จะเป็นร่องไปนี่ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องใช้มีดยักษ์ให้มันยากให้มันยุ่งยาก ง่ายๆนี่แล้วก็มาพันเลยทีนี้ นี่พันปึ๊บ หมุน อ่า แค่นี้ครับอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าไม่อยู่อยู่ครับนี่ ก็จะได้บ่วงดักหนูลักษณะแบบนี้ นี่ อ่าจะเห็นไหมเด้อพี่น้องนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่อ่า โอเค นี่ เสร็จแล้วครับนี่หนึ่งคันไม่ยากนี่ บ่วง ดักหนู อ่าแล้วทำให้ดูอีกเนาะอีกคันหนึ่ง อ่า อ่า เหมือนเดิมทำไปนี่ไปเรื่อยๆ นี่ เราจะรู้ได้ไง ว่ามันจะยักเท่ากันไม่เท่ากันเนี่ยครับ นี่เองก็มาเทียบกันดูนี่ อ่าเนี่ยคือยักษ์อันตัวแรกเองเอาประมาณนี้ที่ประมาณสิบห้าเซน เนี่ย แล้วก็คันที่สองมาเองก็เอามานี่แหละเอามาเทียบกันอย่างเงี้ย แล้วก็อ่าจับไว้ประมาณนี้ เอานี่มาเหมือนเดิมครับยักษ์มาครึ่งเนี่ย แค่นี้เองง่ายๆอ่าเนี่ยมันก็จะเป็นร่องแค่นี้เห็นไหม แล้วก็ มัดเหมือนเดิม มัดเข้าไปมัดเหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็ ลืมไปบอกบอกพี่น้องตรงนี้น่ะให้มันหมุนให้ได้เด้อ ให้มันหมุนได้ นี่ให้มันหมุนลักษณะนี้ได้แต่ไม่ต้องถึงขนาดหลุด เพราะเพราะอะไร เพราะเวลาหนูติดน่ะนึกออกไหมมันจะได้ มันจะได้สวิงตัวได้มันจะได้ หมุนได้อิสระถ้ามันเนียนปุ๊บตรงเนี้ย เวลาหนูติดน่ะมันไม่พันน่ะมันจะขาด หลายๆคนถ้า ทำไมบ่วงขาดเนี่ยบางบางทีตรงนี้มันแน่นเกินเนี่ยตรงคอเนี่ยตรงคอเนี่ยจะเห็นไหมเด้อนี่เด้อ เนี่ยตรงคอเนี่ยมันแน่นเกินเลยมันต้องให้มันสวิงลักษณะแบบนี้ ถามว่ามันรุดไหมไม่รุดครับมันไม่รุดแน่นอน นอกจากมันไปพันที่ที่แน่นแล้วมันจะขาดเหมือนเดิมครับนี่บ่วงลักษณะนั่นทำเหมือนเดิม เนี่ย อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อ่า อ่าอันนี้ยางนี่ก็มาเก็บเนาะ นี่ นี่ ทำเสร็จแล้วนี่บ่วงลักษณะแบบนี้ เก็บครับนี่ สติกเกอร์มาทำไม ยางมาทำไมนี่ มาเก็บครับเพื่ออะไร เพื่อ ความสะดวกสบายในการเก็บถ้าเองไม่เก็บมันก็จะอยู่งี้ยุ่งเหยิงอยู่งี้ เองมาเก็บให้มันเรียบร้อยนี่ นี่มันก็จะเป็นคันแนวตรงไปนี่ลักษณะเป็นนี่ เวลาเองใส่ย่าม ที่ไปเวลาสะพายไปดักหนูมันก็สะดวกมันก็จะเป็นคันเป็นคันไปนี่อ่านี่ เราจะทำให้ดู ทำให้ดูสองคันนี่เหมือนกันเหมือนเดิมครับนี่ อ่า นี่ เก็บมา เห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะเงี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันก็เท่ากันแหละ เนี่ย อ่าทีนี้ สติกเกอร์อ่าถ้าป๋าจะติดสติกเกอร์แล้วทีนี้เด้อนี่ เดี๋ยวมันไกล ไกลมา ตัด สติกเกอร์ใช่สติกเกอร์สะท้อนแสงเด้อเก๋ เพราะอะไรสะท้อนแสงก็ที่อย่างที่บอกกันแหละ เวลาหนูติด เวลาหนูมันติดแล้วคันบ่วงเองน่ะเวลาหนูติดใช่ไหม เวลาหนูติดแล้วคันบ่วงเองมันล่มอย่างเงี้ยพอมันล่มเงี้ย แล้วปลั๊กอยู่เนี่ยหนูมันติดมันล่ม แล้วเองส่องไฟไปตอนคืนไม่เห็นใช่ไหม แต่ ถ้ามีสติกเกอร์เนี่ยมันจะช่วยเองได้อ่า ติดสติกเกอร์อาจจะพาดูดูขั้นตอนติดสติกเกอร์ติดแบบไหน ยังไงแต่เน้นบอกแล้วครับสติกเกอร์สะท้อนแสงเด้อ สีอะไรก็ได้สีเหลืองสีขาวสีอะไรก็ได้ที่มีที่หาได้อ่ะติดตรงไหนอ่ะหนึ่งดูนะครับนี่ติดติดตรงนี้ อ่าติดไป ให้มาจดกัน ปึ๊บเนี่ย อ่าดึงเลยครับนี่ดึงนี่หนึ่ง แล้วก็ติด ห่างกันลงมาประมาณสักสิบเซนสิบห้าเซนอีกหนึ่งอันนี่ ประมาณนี้ แล้วก็หมุน ดึงเนี่ย มันจะลักษณะอย่างเงี้ย นี่ ที่สติกเกอร์ลักษณะอย่างเงี้ยเวลาหนูติดอ่า เวลาหนูติดเวลามันล่มเนี่ย ยิงส่องไฟหาสติกเกอร์ตัวเนี้ย มันจะสะท้อนแสงยิง ทำให้เอง หาหนูหาอะไรได้ง่ายขึ้น มันจะไม่หายเนี่ยเวลา เรากู้บ่วงเก็บบ่วงมันก็จะไม่หายอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูอีก อ่าทำได้เนี่ย นี่ลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยทำเหมือนกัน เหมือนกันเลยเหมือนกัน ทำเท่า แบบเดียวกันเลยครับลักษณะแบบนี้ก็ห่างกันก็ประมาณเนี่ยการระยะเอา ไม่เน้นอันนี้ไม่เน้นมากเน้น สองอันเด้อเวลามันล่มมันอะไรบางที บางทีตัวนี้ไปทุบป่ายาอยู่ตัวนี้ อย่ามองเห็นมันส่องเห็นมันสะท้อนแสงแน่นอนครับสะท้อนแสงแน่นอนไม่ต้องห่วง สะท้อนแสงแน่นอนอ้าว มาดูทีนี้ นี่เทสเนี่ยสองคัน เนี่ยสองคัน ทำให้ดูก็เหมือนกันเลยครับเนี่ยลักษณะเหมือนกัน อ่า เนี่ยคือวันนี้เนี่ยบอกวิธีบอกหมดเลยแต่ทีนี้ ก็เตรียมไว้นี่นี่เตรียมไว้เทสเนี่ย เดี๋ยวเวลาดักก็จะไปรีวิวให้พี่น้องดูว่า วิธีดักวิธี ดักบ่วงลวด บ่วงลวดดักหนู เขาดักยังไง เขาใช้วิธีไหนก็ทำยังไงเนี่ยก็มันก็ใกล้ถึงฤดูแล้วอันนี้ก็เตรียมไว้ให้พี่น้องดูเพื่อพี่น้อง ต้องการอยากไปดักหนูดักอะไรจะได้เตรียมไว้ทัน พอถึงเวลางั้นเดี๋ยวมันจนตัวเองมามีบ่วงไม่มีอะไรแต่เขาหาไม่ทัน แต่นี่คือ มามาทำนี่คือสั่งได้เด้อเนี่ยสั่งแต่สั่งแต่ผมก็ได้เด้อเนี่ยเด้อผมก็ทำขายครับเนี่ย เนี่ยครับทำคันละสี่บาท อ่าที่นี่ก็เสร็จแล้ว ก็ได้ มาเก็บ บ่วงเก็บอะไร อ่าง่ายๆครับ นี่ ยางรัด ทำเป็นมัด นี่ เก็บ นี่ก็คือว่าเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วหนึ่งอันหนึ่ง นี่ นี่ นี่ก็เสร็จแล้วนี่ นี่พร้อมดักเลยเด้นี่นี่พร้อมดักเลย นี่ แล้วก็จะ ก็จะมัดเหมือนทุกทีเช่นเคยให้พี่ให้น้องดู ก็จะลักษณะเป็นเนี่ย จะ พาไปดัก พาไปดักบ่วง ถึงเวลาฤดูล่าแล้วก็จะพาไปดัก แล้วก็จะไปบอก พาไปดูว่าวิธีการดักดักยังไง เพราะว่า มันก็ดักไม่ยากนะบ่วงลวดเนาะ แต่หลายๆคนก็คิดว่าน่าจะเคยดัก นั่นแหละ เอาฟังแค่นี้ก่อน ฝาก ติดตามนะเด้อเก๋เอ้ย